กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอยู่ตอนนี้ค่ะสำหรับเบสรักวนีย์และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ก่อนหน้านี้ชาวเน็ตจับจิ้นด้วยเคมีเคใจเข้ากัน แล้วเวลาไลฟ์คู่กันเมื่อไหร่ ก็มักจะเสิร์ฟโมเมนต์หวานชวนเขินตลอดค่ะแต่ไม่ไวก็แอบเจอดราม่าเบาๆ เมื่อมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ จึงทำให้ทางด้านบิ๊กทนกระแสไม่ไหว ต้องออกมาไลฟ์สดยุติบทบาทคู่จิ้นกับสาวเบสอย่างเป็นทางการ พร้อมขอให้แฟนคลับสนับสนุนกันในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันแทน
ต่อไปนี้ขอให้โฟกัสงานวงที่โตเกียวมิวสิก support ผลงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ support ผลงานเบสคำสิงเป็นคนๆไปไม่ต้องไม่ต้องมา support คำว่าต้องจิ้นกันรักกันคู่กันตะกี้มันแมนอยู่แต่ชูมือเนี่ยมันมุนมันมุนโผดมันมีปัญหาหลายโผดเห็นใจทั้งเบสคำสิงเห็นใจทั้งแฟนคลับ ที่ต้องมาทะเลาะเบาะแวงกันเชียร์คู่นั้นเชียร์มันหลายคู่ การเลี่ยงดราม่าบอสควรพูดให้น้อยลงบอสพูดเรื่องอะไร บอสพูดเรื่องอะไรบ้าง บอสไม่พูดเรื่องอะไรเลยขนาดเมื่อวานนี้มีดราม่ากันตึมๆบอสก็ไม่พูดเพราะว่า คุยขอคุยกันก่อนขอคุยกันกับทุกๆฝ่ายแบบว่าเกิดอะไรขึ้น พอแบบพอปล่อยวางกันได้ไหมพอ พอคุยกันได้หรือเปล่าแบบถึงขั้นหนึ่งสองสามสี่ได้ไหมขอเถอะผมก็ขอเถอะอะไรเข้าใจผิดกันก็ขอเถอะนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดเรียกว่าสะเทือนไม่น้อยเมื่อมีชาวเน็ตตาดีได้เข้าไปส่องไอจีของทั้งคู่ ปรากฏว่าทั้งคู่ได้กด unfollow Instagram กันไปเป็นที่เรียบร้อย ทำเอาแฟนคลับทั้งคู่ใจหายไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสาเหตุแน่ชัดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือแค่มือไปโดนเท่านั้น คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองนะคะ